ความหิวเป็นเหตุ ร้านราเมนที่เปิดให้บริการดึกๆซึ่งดูเหมือนจะไม่ได้มีอะไร แต่ฉันดันทำพลาดเอง ที่ทำผิดกฎ ตั้งแต่วินาทีนั้นฉันเห็นภาพจริงของร้านนี้ ตีสามผวาผีสาวสองปาก ไปสิงแฟนเพจกันได้นะคะมีคลิปน้องแมวเล่าสาระทุกวันเลยส่วนใครอยากดูแนวหนักกว่านี้ต้องช่องแยกค่ะ อ้อยหิวจังนี่มันก็ปาเข้าไปเที่ยงคืนแล้วจะมีร้านอะไรขายไหมเนี่ย ในตู้มีแค่น้ำผลไม้น้ำอัดลมแล้วก็พวกขนมกรอบแกรบอยากกินอะไรอุ่นๆนี่คืออายะสาวญี่ปุ่นที่เดินทางมาจากชานเมืองเพื่อมาหางานทำในเมืองใหญ่ซึ่งกว่าเธอจะโดยสารรถไฟฟ้ามาถึงมันก็ปาเข้าไปดึกดื่นแล้ว โชคดีที่มีร้านราเมนเปิดตอนเที่ยงคืน น่าจะอร่อยนะคนก็นั่งเยอะดีเอาวะร้านนี้แหละ เมื่อกี้ตอนเราเดินไปสั่งคุณลุงที่เคาน์เตอร์คิดไปเองหรือเปล่านะว่าผู้ชายคนนั้นพยายามที่จะไม่สบตาใครเลยเขาเป็นอะไรของเขาเนี่ย ช่างเหอะไม่ใช่เรื่องของเราคงจะเป็นพวก introvert โลกส่วนตัวสูงละมั้งถึงได้ปลีกตัวไปนั่งคนเดียวแบบนั้นด้วย โหยนี่แหละที่สังคมต้องการมันน่ากินอะไรขนาดนี้ดึกๆก็ต้องราเมนอุ่นๆเท่านั้นแหละ ดูเหมือนว่าความอร่อยของราเมนร้านนี้จะทำให้อายะลืมเหตุการณ์น่าสงสัยเมื่อสักครู่ไปหมด ร้านราเมนร้านนี้เป็นห้องแอร์เย็นเฉียบลูกค้าก็จัดว่าคึกคักพอควรทุกคนนั่งกินอย่างตั้งใจโดยที่ไม่มองหน้ากันและกันจังหวะนั้นเองที่อายะเงยหน้าขึ้นจากชามราเมนและเธอก็ประสานสายตากับ ผู้หญิงคนนั้นมองเราเหรอผมยาวจังใส่ชุดยูกะตะด้วย และนั่นทำให้บรรยากาศรอบตัวอายะเปลี่ยนไปทันทีเธอสัมผัสได้ว่าความเย็นมันไม่ได้เย็นมาจากแอร์อีกต่อไป อะอะไรกันน่ะ เมื่อกี้ก็เปิดไฟสว่างไสวดี ทำไมมันมืดสลัวยังกับผับบาร์แบบเนี้ย แล้วนั่น ภาพที่อายะเห็นมันแปลเปลี่ยนไป ผู้หญิงคนนั้นยังคงนั่งกินราเมน หากแต่ว่าไม่ใช่ปากหน้า น่ะ นั่นมันฟูตาคุจิออนนะ ตตำนานผีผู้หญิงสองปาก ไม่ใช่เพียงเท่านั้น เพราะตอนนี้ภาพจริงได้ปรากฏ ลูกค้าทุกคนในร้านไม่ใช่มนุษย์ มีเพียงผู้ชายที่หน้าเคาน์เตอร์เท่านั้น ที่ยังคงไม่หันมามองใคร มันเกี่ยวกับเรื่องนี้หรือเปล่า ที่ผู้ชายคนนั้นไม่ยอมมองใครเลย ทำยังไงดี เราจะลุกไปเลยดีไหม หรือควรจะทำเป็นตีเนียนเหมือนไม่ได้เห็นอะไร
แม่ใหญ่ได้โปรด อายะหิว ให้อายะได้กินบ้างเถอะจ้า
น้อยนางอายะ แกเป็นแค่ลูกเลี้ยง ลูกสาวฉันต้องได้กินอิ่มกินเต็ม อย่างแกกินของเน่าๆเศษๆไปเถอะ จริงด้วย นั่นคือแม่เลี้ยงฉัน สมัยที่คุณพ่อยังมีชีวิต และตอนที่ฉันยังเด็กๆ แล้วทำไมหล่อนถึงได้ กรรมสินะ ต้องกลืนกินอย่างไม่รู้จักอิ่มในโลกหลังความตาย กินสิ กิน ของดีๆเลยนี่ อายะ หรือจะให้ปากของฉันอีกปากช่วย ตอนนี้ อายะกลัวจนตัวสั่น เธอเริ่มตระหนักได้ว่าเธอน่าจะพลาดอะไรไป ตอนที่ก้าวเข้าร้านนี้ เหมือนเธอจะลืมอ่านอะไรบางอย่าง ที่สำคัญ คนอื่นๆในร้าน ไม่ใช่สิ ผีตนอื่น เหมือนจะเริ่มรู้ตัวแล้วว่าเธอ
น่าสนุกจัง นานแล้วที่ไม่ได้มีคนทำผิดกฎ สงสัยเป็นคนต่างถิ่น
เป็นอะไรไป อายะ กินสิ ไม่ดีใจหรอ ได้ร่วมโต๊ะกันอีกครั้งหนึ่งน่ะ หิว หิวจัง ไม่ไหวเลย ปากด้านหลังของฉันเนี่ย มันกินตลอดเวลา หิวแล้วหิวอีก
ทำผิดกฎสินะ นั่งกินต่อไป อย่าได้ลุกพรวดพราดออกไปนะแม่หนู
และนั่นก็คือกฎของร้านนี้ที่อายะพลาดอ่านตั้งแต่แรก กฎเหล็กของร้านนี้ก็คือ ห้ามสบตาลูกค้าคนอื่นๆอย่างเด็ดขาด ไม่เช่นนั้น คุณจะต้องจำใจร่วมมื้อรับประทานกับพวกเขา จนกว่าจะถึงเวลาตีสามที่ร้านปิด ไม่น่าพลาดอ่านกฎเลย ฉันก็ไม่รู้ว่าถ้าวิ่งพรวดพลาดออกไปกลางคัน มันจะเกิดอะไรขึ้น แต่ฉันก็รู้ดีว่าไม่ควรทำ คุณลุง เดี๋ยวผมเช็คบิลเลยนะครับ ราเมนวันนี้ก็อร่อยเหมือนเดิมไม่เปลี่ยน
ได้พ่อหนุ่ม ดีนะที่พ่อหนุ่มเป็นลูกค้าประจำก็เลยไม่เคยมีปัญหาอะไร
ตีสามสักทีเถอะ ฉันไม่อยากนั่งอยู่ตรงนี้อีกต่อไปแล้ว
ฟูตาคุจิออนนะ คือหญิงสาวในตำนานญี่ปุ่น ผู้มีปากที่สองอยู่ด้านหลังศีรษะ ปากนั้นหิวโหยไม่สิ้นสุด เกิดจากคำสาปลงโทษหญิงที่ใจร้าย ไม่แบ่งอาหารให้ผู้อื่น ทำให้ต้องใช้ชีวิตถูกกลืนกินด้วยความหิวตลอดกาล ขอบคุณการแนะนำเรื่องนี้จากน้องโมและน้องเกียวซ่าค่ะ
เปลี่ยนบรรยากาศผีกันบ้างค่ะ ใครมีเวลาเหลือสามารถกดเข้าไปดูคลิปแนะนำที่เด้งขึ้นมาตอนนี้ได้นะคะ แน่นอนส่วนใครอยากจะ support พี่ช่วยเหลือพี่เนี่ย ไม่ว่าจะเป็นกดไลค์กดแชร์หรือคอมเมนต์ช่วยได้หมดเลยนะคะ ใครที่ชอบดูช่องพี่บ่อยๆ แต่ยังไม่เคยกด sub ฝากกดให้ด้วยค่ะ พร้อมกระดิ่งแจ้งเตือนเราจะได้ไม่พลาดทุกคลิป ทุกการ์ตูนที่พี่ลงนะคะ แล้วเจอกันใหม่ ขอให้การสอบผ่านฉลุยค่ะ